สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วอร์มก็จะมาแชร์ skincare routine ของวอร์มให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ มาในสภาพชุดนอนอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นเองนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย skincare routine ของวอร์มเนี่ยก็จะ เป็นช่วงเวลาก่อนที่วอร์มจะนอนนั่นเองนะคะ วอร์มก็จะมาบำรุงผิวหน้าก่อนที่วอร์มจะไป beauty sleep นั่นเองนะคะ จริงๆก็นอนธรรมดานั่นแหละ วอร์มก็เพิ่งล้างหน้ามาเสร็จหมาดๆนะคะ โฟมล้างหน้าที่วอร์มใช้เนี่ยก็คือ Hada Labo นั่นเองนะคะ ที่วอร์มได้มาจากงานเปิดตัวของ Face Wash ตัวนี้นั่นเองค่ะ ก็สูตรที่วอร์มใช้เนี่ยก็คือ Mild and Sensitive Skin นะคะ เพราะว่าวอร์มเนี่ยมีผิวที่ sensitive มากๆเลยค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยวอร์มก็จะมาบำรุงผิวด้วยโลชั่นบำรุงผิวก่อนเลยนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็มาจาก Hada Labo เหมือนกัน สาวๆทุกคนที่เมืองไทยน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ช่วงนี้วอร์มใช้ 2 ตัวควบคู่กันเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ที่อังกฤษเนี่ยเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ วอร์มก็เลยจะต้องบำรุงผิวให้เพิ่มขึ้นหน่อยนะคะ ขวดสีฟ้าเนี่ยจะเน้นในเรื่องทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ก็เวลาวอร์มใช้เนี่ยวอร์มก็จะ ใส่บนมือก่อนแล้วก็ ลูบๆไปที่หน้าเลยนะคะ คือที่วอร์ม ค่อยๆทาไปลงลูบๆบนหน้าอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าวอร์มอยากจะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเข้าไปในผิวให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนอนเนี่ย ก็ไม่ต้องเจอใครก็เลยใส่ได้เต็มที่ ก็หลังจากนั้นก็ ตบๆๆให้เข้าผิวนะคะ หลังจากวอร์มใช้ขวดสีฟ้าเสร็จแล้วนะคะ วอร์มก็จะมาใช้ขวดสีขาวค่ะ ขวดสีขาวเนี่ยจะเน้นในเรื่อง คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวที่เหมาะมากสำหรับคนที่มีผิวแห้งค่ะ ก็ วอร์มก็จะใช้วิธีเดิมนะคะ ค่อยๆลงบนมือแล้วก็ ทาลงไป Hada Labo โลชั่นนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องลดริ้วรอยให้กับผิวด้วย เพราะว่ามันมีสาร hyaluronic acid นั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวดูอ่อนวัย แล้วก็ทำให้ผิวดูเด้ง มากขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากทาโลชั่นให้กับผิวไปแล้วนะคะ วอร์มก็จะมาใช้เซรั่มบำรุงผิวนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยวอร์มกำลังติดใจเจ้าตัวนี้มากๆเลย ซึ่งเป็นของ P&P Natural Plus นะคะ ชื่อเซรั่มว่า Natural Perfect Serum นั่นเองค่ะ วอร์มเนี่ยได้เซรั่มนี้มาจากทางบริษัทนั่นเองค่ะ ทางบริษัทส่งมาให้วอร์มลองค่ะ แล้ววอร์มก็ได้ Review ไปในบล็อกของวอร์มด้วยค่ะ ก็ถ้าใครอยากดูหรือว่าอยากอ่าน Review เนี่ย เดี๋ยววอร์มจะลิงก์ Review ไว้ใน description box ละกันนะคะ ซึ่งมันจะมาเป็นแบบหัวปั๊มนะคะ วอร์มก็จะ ลงใส่บนนิ้วกลางอย่างนี้ แล้วก็ ใช้แค่ปั๊มเดียวนะคะ วอร์มก็จะ จุดเป็น 5 จุดบนใบหน้า เซรั่มตัวนี้เนี่ยทำมาจากสมุนไพรไทย 9 ชนิดนั่นเองนะคะ ซึ่ง เท่าที่วอร์มใช้มาเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องรูขุมขน แบบว่ากระชับรูขุมขนได้ดีมากๆเลยค่ะ กลิ่นเนี่ยจะแรงนิดนึง แล้วก็เซรั่มก็จะแบบว่าหนึบๆนิดนึงนะคะ หลังจากทาเซรั่มกันไปแล้วนะคะ วอร์มก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้ ซึ่ง เขาเรียกว่า Aloe Vera Gel นะคะ หรือว่าภาษาไทยที่เขาเรียกกันว่าเจลว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ เจลว่านหางจระเข้เนี่ยจะช่วยในเรื่องลดการเป็นรอยแดงนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยวอร์มใช้ของบูธแต่ว่าวอร์มเพิ่งใช้หมดไป วอร์มก็เลยต้องไปซื้อตัวนี้มานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เวลาวอร์มเลือกเจลว่านหางจระเข้ในการทาหน้าเนี่ยวอร์มก็จะเลือกตัวที่มันทำมาจากออร์แกนิกเกือบ 100% อะไรอย่างนี้นะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ ก็ทำมาจากธรรมชาติเนี่ย 99.99% ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันนั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยวอร์มก็จะค่อยๆบีบ ไปบนนิ้ว แล้วก็ ป้าย 5 จุดนะคะ เหมือนเดิม ปึ๊บ หน้าผากต้องเยอะหน่อยเพราะว่า เป็นคน หน้าผากกว้าง ส่วนใหญ่เนี่ยเจลว่านหางจระเข้ จะช่วยในเรื่องลดรอยแดงนะคะ แล้วก็ลดรอย สิวต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็เท่าที่ใช้มานะคะ เจลว่านหางจระเข้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องการล็อกความชุ่มชื้นของผิว ให้ทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ วอร์มก็ทาเจลเสร็จไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาถึงตาของครีมบ้างค่ะ night cream ที่วอร์มใช้เนี่ยก็มาจาก Number 7 นะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขวดกระปุกสีม่วงนะคะ เป็น night cream สำหรับ คนผิวแห้งถึงแห้งมากนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่า วอร์มชอบใช้มากๆเลยค่ะ ครีมก็จะเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นแรงนิดนึงค่ะ วอร์มก็จะ แปะไป 5 จุดเหมือนเดิมนะคะ เท่าที่ทุกคนดูเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนั่นเองนะคะ เกลี่ยให้เข้ากับผิวนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องให้ความชุ่มชื้นกับผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งวอร์มชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูแบบว่าเนียนขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งสกินแคร์ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะมีเขียนว่า Hypoallergic นะคะ ซึ่งแปลว่าใช้สำหรับคนที่มีอาการผิวแพ้ง่ายได้นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายนะคะที่วอร์มจะใช้นั่นก็คือ Eye Cream นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Eye Cream ของ Olay นะคะ Total Effect Eye Transforming Cream นั่นเองค่ะ เนื้อครีมเนี่ยก็จะเป็นแบบสีเนื้อเนื้ออย่างนี้นั่นเองนะคะ จุดใต้ตาแบบ 3 จุดอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนั่นเองนะคะ ค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ยเบาๆ แล้วก็แปะบนเปลือกตาด้วยนะคะ ถ้าถามว่า eye cream ตัวนี้เนี่ยโอเคไหม วอร์มคิดว่ามันก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าวอร์มคิดว่ามันไม่ได้ลดริ้วรอยใต้ตาของวอร์มสักเท่าไหร่ค่ะ ก็ถ้าใครมี eye cream แนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะ วอร์มอยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่าวอร์มควรที่จะใช้ eye cream อะไรดี เอาละค่ะ นั่นก็คือ Nighttime Skincare Routine ของวอร์มนะคะ ที่วอร์มใช้อยู่ในเป็นชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าในวันที่ขี้เกียจเนี่ย หรือว่าแบบว่าหน้าแบบโทรมมากๆอะไรอย่างนี้นะคะ วอร์มก็จะใช้Pico Booster Mask นั่นเองนะคะ ตัวนี้ Pico Booster Mask นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเนียนขึ้นด้วยค่ะ วอร์มก็ใช้มานานพอสมควรแล้ว วอร์มก็ยังไม่มีอาการแพ้หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ สำหรับมาสก์ตัวนี้นะคะ วอร์มแนะนำให้ใช้อาทิตย์ละ1ครั้งก็พอค่ะ ส่วนตอนเช้าเนี่ย วอร์มก็จะตื่นมาแล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าธรรมดาเลยค่ะ แล้ววอร์มก็จะใช้ครีมแค่2ตัวเท่านั้นค่ะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็คือ Day Cream ของ Number 7 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสำหรับ normal to oily skin นะคะ ใน Day Cream อันนี้นะคะ ก็จะมี SPF 15 นั่นเองค่ะ แล้วก็มี UVA ด้วยค่ะ ซึ่ง texture เนี่ยก็จะเป็นแบบครีมสีขาวๆเหมือนกันนะคะ Day Cream ตัวนี้เนี่ยวอร์มก็ใช้มานานพอสมควรแล้วค่ะ วอร์มก็ชอบมากๆเลย เพราะว่ามันไม่เป็นคราบ แล้วก็ทำให้ผิววอร์มชุ่มชื้น แต่ว่ายังควบคุมความมันของผิวหน้าของวอร์มไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันที่วอร์มจะแต่งหน้านะคะ วอร์มก็จะใช้ Nivea Express Hydration Primer ตัวนี้นั่นเองนะคะ นี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ทำให้ผิวดูเนียนพร้อมที่จะแต่งหน้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ที่วอร์มใช้บำรุงผิวหน้าของวอร์มนั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่วอร์มใช้บำรุงผิวหน้านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างวิดีโอนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยววอร์มขอตัวไป นอนก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้ว ง่วงมากด้วย ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ